ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ ไม่ได้ลง คลิป เตาเผาถ่าน รูปแบบใหม่ครับก็นานแล้วครับ วันนี้เจอปัญหาครับก็ เลย จะเอามาบอกเล่าให้กับ เพื่อนๆสมาชิกครับ ที่ ทำเตารูปแบบนี้ครับอยู่ครับ ก็เตานี้จุดไฟน่าจะเติมฟืนไปถึง4รอบครับ ซึ่งออกมาก็อย่างที่เห็นครับก็ เหลือ น่าจะเป็น10ท่อนนะครับ ก็ชั้นล่างสุดครับทั้งหมดครับ นะครับก็ไอตัวยาวๆเป็น ไม้รองครับ ก็ในส่วนที่เหลือครับนี่ประมาณ 5-6 ท่อนครับ นี่ก็จะ นี่สุกไปประมาณครึ่งหนึ่งครับเนี่ยสุกไปประมาณครึ่งหนึ่ง ก็แต่ถ่านก็ ยังสวยเหมือนเดิมครับ นะครับ แต่ว่าเหลือครับ จุด ไฟนานครับ ตั้ง4รอบครับผมจริง ถ้า ปกติธรรมดาก็ ไม่เกิน2รอบครับ2รอบก็น่าจะติด ก็ ไม้สด มากหน่อยก็ประมาณ3รอบครับแต่ว่า นี่จะเป็น4น่าจะ4รอบครับผมเติมฟืนไว้ครับ แล้วก็ ยังเหลือครับเหลือประมาณเป็น10ท่อน มาสองครั้ง ครั้งที่แล้วก็เหมือนกับรอบนี้ครับรอบที่แล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวผมพามาดูปัญหาครับตอนนี้ผมเจอปัญหานะครับ คือ ท่อตันครับ เนี่ยครับ จาก4นิ้วน่าจะเหลือประมาณ2นิ้วครับ น่าจะเหลือประมาณ2นิ้ว เนี่ยครับตันเยอะครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านในก็ตันครับเหลือประมาณครึ่งหนึ่งครับ เนี่ยครับ ก็ตันไปครึ่งหนึ่งครับเหลือครึ่งหนึ่งครับ ก็ ไอ้ส่วนด้านบนก็ดูปกติครับนี่ครับ ก็กว้างปกติครับ ก็เหลือน่าจะ เกือบ4 นิ้วครับเหลือน่าจะเกือบเท่าเดิมครับแต่ว่า ไอ้ตัว ที่ ก็จะตันช่วงประมาณที่เรา สวมลงไปในรูครับนี่ครับจะตันประมาณช่วงนี้ครับ ที่ไปในรูนี่ครับ ก็รูก็เหลือประมาณครึ่งเดียวครับ นี่ครับดูกันชัดๆครับนี่ครับ ผมว่าน่าจะหายไปเกินครึ่งเลยซ้ำไปครับ สำหรับที่ในส่วนที่เป็นตันๆครับ ก็มีปัญหามา รอบนี้เป็นรอบที่2ครับ ก็ผมก็ เลยถอด ไอ้ท่อปล่องควันออกมาดูครับก็ สรุปท่อตันครับ ไม่ตันก็เกือบตันนะครับด้านในครับ หายไปประมาณเกินครึ่งครับ ครับก็ เดี๋ยวต้องอาจจะ ถ้าตัด ในส่วนที่ สวมลงไปในท่อก็จะเหลือก็ประมาณ ก็เกือบเมตรครับอาจจะยังใช้งานได้เดี๋ยวผมจะลอง ทุบครับแล้วก็ตัดในส่วนที่มันตันๆออก อาจจะยังใช้งานได้ครับ ก็ ร้านก็อยู่ไกลครับ20 กว่าโลครับ ก็เอาสาเหตุของการ จุดไฟครับ ติดช้าครับ แล้วก็ นอกจากติดช้าแล้วก็ยัง เหลือครับเหลือ ในส่วนของชั้นล่างสุดครับ ก็ทั้งแถวครับทั้งแถบเลยครับทั้งชั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ